สวัสดีครับ ช่องอ้วนมาลีสตอรี่นะครับ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับ FC ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่องนะครับ พามาดูพามาชมนะครับ ตลาดค้าผักสดท้ายรถผักหมุนเวียนที่ใหญ่และเยอะที่สุด วงเล็บถูกที่สุดที่ตลาดไทครับผมนะครับ ช่องอ้วนมาลีสตอรี่พาพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆนะครับ FC ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่องนะครับ พามาดูพามาชมนะครับ ชมตลาดนะครับ ตลาดค้าผักสดท้ายรถผักหมุนเวียนที่ใหญ่และเยอะที่สุดนะครับ และวงเล็บถูกที่สุดที่ตลาดไทครับผมนะครับ บรรยากาศตลาดไทยยามเช้าๆครับผมนะครับนี่ครับ มาดูมาชมกันเลยนะครับผม นี่เป็นกะเพราครับผมนะครับกะเพราครับผม กะเพราสวยๆนะครับมังลักสวยๆ30 บาทนะครับ โหระพา30 บาทครับผมนะครับโหระพาสวยๆนะครับ กะเพราแดงครับผม30 บาทครับผมใบชะพู20 บาท ผักชีฝรั่งครับผมนะครับวันนี้เป็นแมงลักนะครับผมนะครับ ใบชะพูผักอีเลิศครับผมนะครับนี่ครับ ผักกาดหอมนะครับ กวางตุ้งครับผมนะครับกวางตุ้งสวยๆครับผมนะครับกวางตุ้งสวยๆ60 บาทครับผมนะครับนี่ครับ ผักกาดขมนะครับผมนี่ครับ20 บาทครับผม ผักกาดสร้อยนะครับผมผักกาดสร้อยโหระพาสวยๆครับ30 บาท บรรยากาศตลาดค้าผักสดท้ายรถผักหมุนเวียนที่ใหญ่และเยอะที่สุดที่ตลาดไทนะครับ ยินดีต้อนรับนะครับพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆนะครับ FC ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่องนะครับ พามาดูพามาชมนะครับ ช่องอ้วนมาลีสตอรี่พาพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆนะครับ FC ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่องนะครับ พามาดูมาชมนะครับผม บรรยากาศตลาดค้าผักสดท้ายรถผักหมุนเวียนที่ใหญ่และเยอะที่สุดนี่ครับ ชมสวยๆนะครับ ผักปลอดสารพิษนะครับ จากจังหวัดอ่างทองครับผมตำบลลำมะสัก นะครับผมอำเภอโพธิ์ทองจังหวัดอ่างทองครับผมนะครับ กำละ20 บาทครับผมนะครับ ชมสวยๆนะครับผมนะครับ สวยสดงดงามนะครับ20 บาทครับผม สวยมากนะครับ อันนี้เป็นผักปลอดสารพิษนะครับ ผมนะครับ มีใบ GAP มีใบรับประกันนะครับ ใบรับรองจากกระทรวงเกษตรสหกรณ์ครับผมนะครับ ที่ตำบลลำมะสักนะครับอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองนะครับ ผมนะนี่ครับ และนี่ก็จะเป็นหน่อไม้ฝรั่งครับผมนะครับ40 บาทนะครับ เป็นหน่อไม้ฝรั่งเบอร์เล็กครับผมนะครับ ผักชีลาวนะครับผมนะครับ ทางด้านนี้ก็จะเป็นถั่วครับผมนะครับถั่วจ้าถั่วนะครับผมนะครับ สวยสดงดงาม ถั่วฝักยาวสวยๆนะครับ สดจากไร่ใหม่จากสวนครับผมนะครับ บรรยากาศคึกคักมากมายครับผมนะครับคนกระหลายคักโคตรนะครับเมื่อนี้ครับผมนะครับ นี่ครับผม มะเขือเปราะเจ้าพญานะครับ อ่อนๆสวยๆครับผมนี่ครับ แตงกวาสวยๆมะเขือเปราะสวยๆ ถั่วลันเตาแบนจ้า60 บาทครับผมนะครับนี่ครับ ถั่วฝักยาวสวยๆครับผมนะครับ วันนี้ครับผมนะครับ แตงกวาสวยๆนะครับบัวเปลี่ยมจ้า นี่ครับผม สวยสดงดงามนะครับ สดจากไร่ใหม่จากสวนทุกวันครับผมนะครับนี่ครับ เขาทรายเขาเคาะ เขาเคาะเหรออ๋อเขาเคาะ อันนี้คู่แฝดครับผมนะครับเขาทรายเขาเคาะนะครับ อันนี้เขาเคาะนะครับ เขาทรายอยู่บ้าน
สายติดน้ำส้ม
เขาทรายอยู่วังโป่งเหรอ
ใช่ครับนะ
ทำสวนมะขามหวาน ตอนนี้ทำอะไรเขาทราย
ก็ดูแลสวนอยู่ครับ
อ๋อเหรอครับ นี่เป็นผักชีฝรั่งครับผมนะใบตั้งโหถั่วฝักยาวสวยๆครับ ราคา40 บาท ใบตั้งโหสวยๆครับผมนะครับนี่ครับ อันนี้หนูสวนจ้านะครับที่หนูสวน220 บาท สตอจ้าสตอนะครับผมสตอแกะเม็ดเรียบร้อยนะครับผมนะนี่เป็นแพ็ค อันนี้มะม่วงเบาจ้านะครับมะม่วงเบาสวยๆนะครับ เอาใจสายผู้หญิงนะครับผมนี่ครับของว่างอาหารว่างของคุณผู้หญิงนะครับผมสตอสวยๆมะม่วงเบานะครับผมนะครับ มะกอกปลามะกอกนะครับมะกอกจ้ามะกอกนะครับมะกอก3ตะกร้าปลาไม่ถูกนะครับผม ของแท้นะครับ นี่มะกอกป่าสวยๆครับผมนะครับ อันนี้หนูสวนนะครับผมหนูสวนหอมนะครับสวนหอม250 บาทนะครับผมสตอสวยๆครับผมนี่ครับค้าขายดีมีกำไรงามๆนี่เลย signature ครับผมของแท้ครับผมดอกกระเจียวครับผมนะครับ ดอกกระเจียวบานแล้วนะครับกิโลกรัมละ100 บาทนะครับ สวยสดงดงามครับ อร่อยด้วยครับสวยด้วยครับผมนี่ครับ สวยงามมากนะครับดอกกระเจียวนี่สุดยอดมาก ดอกตุ้มๆเนี่ยอ่อนนะครับอร่อยมากครับผมหวานเจี๊ยบนะครับดอกกระเจียว ทานอะไรก็อร่อยครับผมทานแก้มกับส้มตำหรือว่าจะต้มจิ้มน้ำพริกจิ้มป่นจิ้มปลาร้าได้หมดครับผมครับ ดอกกระเจียวบานแล้วนะครับผม ทางด้านนี้ก็จะเป็นนี่ครับผมแบนแล้วครับผมนั่นนี่ครับ60 บาท สวยมากครับผมนั่นนี่ครับเหมือนยังดอกกล้วยไม้เลยฮะ เพื่อนๆพี่ๆ FC ดูนะครับผมนะครับ เอาไปใส่แจกันเป็นแจกันดอกไม้บูชาพระก็ได้นะครับผมนะครับ กิโลกรัมละ60 บาทครับผมนะครับ อันนี้50 บาทครับผมนะครับ ดอกกระเจียวบานแล้วนะครับสวยๆนะครับผมนะครับ เหมือนดอกกล้วยไม้เลยครับผมนะนี่ครับสีสันสวยสดงดงามครับผมนะครับ ค้าขายดีมีกำไรงามๆครับถั่วพูสวยๆนะครับ นี่ครับผมมะเขือเปราะมะเขือลายครับผมนะครับ มะเขือม่วงมะเขือขาวนะครับ มะระขี้นกครับผม50 บาท ผักหวานสวยๆจ้า60 บาทครับผมนั่นนี่ครับ ข้าวโพดอ่อนครับผม อันนี้สายบัวนะครับ เตรียมเนื้อเตรียมตัวรอขันหมากมาครับผมครับ20 บาทครับสายบัว นี่เป็นอาหารโบราณนะครับผมอาหารโบราณนะครับ ต้มกะทิใส่บัวนะครับใส่ปลาทูนึ่งจ้านะครับผมนะครับนี่ครับ ข้าวโพดอ่อนสวยๆนะครับนี่ผักหวานสวยๆครับผม นี่ครับมีป้ายบอกราคาไว้ชัดเจนนะครับ100 เดียวจะ100 เดียวนะครับผม อันนี้เป็นผักป่านะครับผมครับ ผักป่าผักบ้านนะครับผมสดจากไร่ใหม่จากสวนทุกวันนะครับ ยอดกระเจี๊ยบครับผมนะนี่ครับ บรรยากาศคึกคักมากมายครับผมนะตลาดไทวันนี้นะครับผมนะครับ ก็มีพ่อค้าแม่ค้านะครับบรรดาพ่อค้าแม่ค้าผักชีไทย140 บาทนะครับ หอมแบ่ง80 บาทจ้าวันนี้นะครับผมนะครับ ตัวผักยาวสวยๆนะครับมะระจีนนะครับ แตงร้านนะครับฟักทองอ่อนนะครับผม100 เดียวครับผมนะครับนี่ครับ แตงกวาสวยๆอ่อน ผักบุ้งจีนจ้านะครับผมนะครับ สวยสดงดงามครับผมดูคนครับผมนะครับ ช่องอ้วนมาลีสตอรี่พาพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆนะครับ FC ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่องนะครับผม พามาดูพามาชมบรรยากาศนะครับตลาดค้าผักสดท้ายรถผักหมุนเวียนที่ใหญ่และเยอะที่สุด และวงเล็บถูกที่สุดครับผมนะครับนี่ครับ ดูคนครับผมนะครับ คนแน่นเลยนะครับ วันนี้เป็นวันหยุดด้วยนะครับผมนะครับ วันหยุดนะครับวันครอบครัวครับผม แตงกวา25 บาทครับผมนะครับแตงกวานอนสวยๆนี่ครับผม อันนี้เป็นเห็ดลมนะครับผมเห็ดลมหรือว่าเห็ดกระด้างเอานอนนะครับ ยำได้รับได้ครับผมนะครับ นี่เป็นเห็ดละโงกนะครับผมเห็ดละโงกหรือว่าเห็ดผึ้งครับผมนะครับ สวยสดงดงามครับถั่วฝักยาวนะครับมะเขือยาวสวยๆบวบหอมครับผมผักชีฝรั่ง ทางด้านนี้ก็จะเป็นมะม่วงครับผมนะมะม่วงครับผมมะม่วงยำมะม่วงเปรี้ยวครับผม นี่ครับเป็นลำรสเลยนะครับ มะม่วงจ้ามะม่วงนะครับผมมะม่วงยำสวยๆนะครับ นี่เป็นถั่วแดงจ้านะครับ ถั่วแดงนี้ถั่วโบราณนะครับผมนะถั่วแดง ตำได้นะครับทานได้ครับผมนะนี่ครับ ตำถั่วแดงครับผมนะนี่ครับ เยอะแยะมากมายครับผมนะครับพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ FC ท่านใดนะครับจะซื้อไปกินซื้อไปขาย ซื้อไปรับประทานก็ขอเชิญได้นะครับผมนะครับที่ตลาดค้าผักสด ท้ายรถผักหมุนเวียนที่ใหญ่และเยอะที่สุดที่ตลาดไทครับผมนะครับ ช่องอ้วนมาลีสตอรี่พาพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆนะครับ FC ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่องนะครับพามาดูพามาชมนะครับ บรรยากาศตลาดค้าผักสดท้ายรถผักหมุนเวียนที่ใหญ่และเยอะที่สุดและวงเล็บถูกที่สุดนะครับผม สดจากไร่ใหม่จากสวนทุกวันจ้านะครับผมนี่ครับ พามาดูของป่าของแปลกครับผมนะครับ ใบตองนะครับลูกชายคนโตหัวปีนะครับหัวปีนะครับหยวกกล้วย ขี้เหล็กต้มนะครับ ยอดตำลึงยอดชะอมนะครับผมนะครับนี่ครับ อันนี้เป็นยอดมะลุมครับผมนะครับยอดมะลุมยอดสะเดาครับผมนี่ผักเป็ดผักคาดนะครับผม โอ้โหเยอะเลยนะครับผมของแปลกๆใบยี่หร่านะครับใบชะพูชะอมนะครับ ใบยี่หร่าใบชะพูครับผมนะครับ ยี่เหล็กต้มนะครับนี่ครับ กระถินริมรั้วครับผมสวยๆนี่ครับ เยอะแยะมากมายครับใบยะนางสวยๆนี่ครับ ผักกาดขาวนะครับผมกะหล่ำปีจ้านะครับ แตงกวาสวยๆมะระจีนสวยๆครับผมดูคนครับผมนะครับ ยิ่งกว่างานปิดทองฝังลูกนิมิตอีกนะ แน่นอึบนะ คนกระหลายครับโคตรนะครับผมนะครับ บรรยากาศนะครับตลาดค้าผักสดท้ายรถผักหมุนเวียนที่ใหญ่และเยอะที่สุดและวงเล็บถูกที่สุดนะครับ ยินดีต้อนรับนะครับพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆครับผมนะครับ FC ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่องนะครับ จะซื้อไปกินซื้อไปขายซื้อไปรับประทานก็ขอเชิญได้ที่ตลาดไทยครับผมนะครับนี่ครับ ผักลิ้นไม้นะครับมะขามอ่อนนะครับ มะลุมจ้านะครับมะลุมนะครับแกงส้มมะลุมครับผม อร่อยมากผักหวานครับผมมะขาม40 บาท ผักหวานสวยๆนะครับสะเดากลางดอนนะครับผมนำมาแตกใบอ่อนเป็นพุ่มเป็นพวงครับผมนี่ครับผม มะละกอครับผมแขกดำดำเนินครับมะละกอกลมครับผม ไผ่หวานจ้าไผ่หวานนะครับสวยสดงดงามครับผมร้านเฮียเทพดอกไผ่บานครับผมยินดีต้อนรับนะครับผมนะครับนี่ครับ ไผ่หวานสวยๆนะครับผมราคาไม่แพงครับ70 บาทนะครับผมนะครับโลละ20 บาทครับผม ไผ่หวานสวยๆร้านเฮียเทพดอกไผ่บานครับผมนะครับ หน่อไม้สวนหน่อไม้ไร่นะครับหน่อไม้ไผ่หวาน ไผ่กิมจูนะครับไผ่กิมซุงครับผมนะครับไผ่ตรงเยอะแยะมากมายถุงละ70 บาท มีป้ายบอกไปชัดเจนนะครับลูกชายคนโตหัวปีครับผมนะครับ มา หน่อไม้ต้มครับผมนะครับนี่บริหารงานโดยเสียเทพดอกไผ่บานครับผมนะครับ เยอะแยะมากมายครับดูคนนะครับผมนะครับบรรยากาศ ตลาดค้าผักสดท้ายรถผักหมุนเวียนนะครับที่ใหญ่และเยอะที่สุดและวงเล็บถูกที่สุดนะครับ ดอกอะไรไม่สวยเท่าดอกคะน้าครับผมนี่ครับดอกคะน้าสวยๆนะครับ นี่เลยครับผมนะครับ ใบบัวบกครับผม10 บาทจ้านะครับ ผักเผ็ดผัดผ้านะครับนี่ผักไผ่นะครับ
สวยเหมือนคนขายเลยค่ะ
ผักขะแยงครับผมผักไผ่ผักขะแยง มีเยอะแยะมากมายครับผมนะนี่ครับผม นี่เลยครับ มะขามป้อมจ้ามะขามป้อมนะครับผมนะครับนี่ครับเป็นยายันดีเลยครับมะขามป้อมนะครับ สมุนไพรไทยนะครับผมมะขามป้อมสวยๆ มะม่วงเบานะครับผม หน่อไม้ไร่หน่อไม้สวนครับผมสวยๆนี่หน่อไม้บ้านหน่อไม้ไร่หน่อไม้บ้านครับผมเนาะ สวยๆครับผมนะครับนี่ครับ ผักขามอ่อนครับ ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับ FC ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่องนะครับ ที่เข้ามาดูเข้ามาชมนะครับ เข้ามากด love กดไลค์กดหัวใจกดกระดิ่งกดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรา ได้ทำคอนเทนต์ดีๆนะครับมาให้พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ FC ได้รับชมกันนะครับ กราบขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ
ขายอะไรไหมครับ ก็บ่ได้นั่นดอกก็บ่จะเป็นแต่บ่อยากกินนั่นหรอกเอามา ที่นี่หันละ ก็ยังเห็นบ่ทัดใต้ใส่ เอาก็ฮู้อยู่ว่าเฮ็ดได้อยู่